สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยา รวมถึงการให้ความช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ทางรัฐบาลมีการโอนเงินเข้าให้ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ มีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าเงินจำนวนนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนที่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้จะมีเงินโอนเข้าให้เพิ่มเติมอีก สามร้อย บาทสำหรับเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ทำให้ได้รับเงินเป็นคนละ เจ็ดร้อย และ แปดร้อย บาท ซึ่งเงินตรงนี้นะคะ หลายๆคนสอบถามว่าเราสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ไหม ตรงนี้ต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะคะว่าสำหรับเงิน เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทที่จะโอนเข้าให้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้จริงๆแล้วก็จะเป็นวงเงินเดิมที่เราเคยได้อยู่ทุกเดือนนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเดิมเราเคยได้อยู่บางคนได้ สองร้อย บางคนได้ สามร้อย บาทต่อเดือนในวันที่หนึ่งของทุกเดือนนะคะ แต่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาทางรัฐบาลได้เพิ่มให้อีก สองร้อย บาทสำหรับเป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อ ซึ่งเงินตรงนี้จะได้รับทั้งหมด หก เดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาคมแต่ทีนี้มีมติครม.ออกมาเพิ่มเติมนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ทางรัฐบาลจะเพิ่มเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อตรงนี้ให้อีก สามร้อย บาท ทำให้ทุกคนที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินเพิ่มกำลังซื้อตรงนี้ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราเดิมได้รับอยู่ สองร้อย บาท เราก็จะได้รับ เจ็ดร้อย บาท ถ้าเดิมเราได้รับ สามร้อย บาท เราก็จะได้รับเป็น แปดร้อย บาทในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ และก็หนึ่งธันวาคมด้วยนะคะ เป็นเวลาสองเดือนด้วยกันแต่เงินตรงนี้มันคือวงเงินเดิมที่เราเคยได้อยู่ในทุกเดือนแล้วเพราะฉะนั้นเงินตรงนี้ก็ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ก็นำไปรูดซื้อตามร้านที่เข้าร่วมรายการที่เราเคยใช้รูดซื้อสินค้าอยู่ตลอดนั่นเองนะคะ และที่สำคัญ วงเงินตรงนี้ไม่สามารถเก็บทบไปเดือนหน้าได้ ต้องใช้ให้หมดเดือนต่อเดือนนั่นเองนะคะ ไม่สามารถเหลือไว้และเอาไปรวมกับเดือนหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ซึ่งวงเงินตรงนี้นะคะ จะหมายรวมถึงกลุ่มบัตรประชาชน หรือว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง ก็จะได้รับเพิ่มเติม สามร้อย บาทตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน และ หนึ่ง ธันวาคมสำหรับกลุ่มบัตรประชาชน หรือว่ากลุ่มเปราะบางก็คือผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตรงนี้จะได้รับ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ และเช่นเดียวกันคือไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ วันนี้นายก็เลยนำข่าวสารตรงนี้มาแจ้งนะคะ หลังจากที่หลายๆคนสอบถามเข้ามา คือจะงงกับเงินส่วนที่เพิ่มเข้ามา สามร้อย บาทตรงนี้ว่าเราจะได้รับตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือวงเงินเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราจะได้รับเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย กับ แปดร้อย และสำหรับกลุ่มบัตรประชาชนจะได้รับ ห้าร้อย บาทนะคะ ตรงนี้หากใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ